สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวของความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม อยากให้ทุกคนมีความสุขได้พลังงานดีๆในทุกๆวันนะคะ ตัดสิ่งลบๆออกไปที่มันกวนใจหรือว่าความวิตกกังวล ความรุ่มร้อนภายในใจ แรงดึงดูดบางอย่างกับใครคนนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักหรือว่าอยากที่จะมีกำลังพลังใจในการเดินก้าวต่อไปในทุกวันเพื่อเข้าสู่เป้าหมายของเราที่เราต้องการพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ จุดหลักของชีวิตคือตัวเราเองด้วย ถ้าเราไม่เป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีพลังงานที่ดี ไม่มีความสุขที่ดี เราจะมีกำลัง มีพลังใจที่จะดูแลครอบครัวเราได้ยังไงนะคะ หรือว่าดูแลคนรักได้ยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็เช้าวันนี้มากับสายฝนที่ตกยามเช้าอากาศดีมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะตื่นขึ้นมาได้ทำงานนะคะ ในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ วันที่ 8 เดือน 8 นะคะ เลขสวยงามมากๆเลยนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ทุกๆเรื่องเลยมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าอยากที่จะ เปิดพลังงานเช็คพลังงานปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะอึดอัดไม่สบายใจวิตกทางออกชีวิตนะคะทุกๆเรื่องหน้าที่การงานการเงินการค้นหาตัวเองคำตอบไกด์ไลน์บางอย่าง Pick a Card ส่วนตัวเพิ่มรูปแบบใหม่ 1 2 3 ด้านล่างนี้เลือกรูปแบบที่ต้องการแอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะถ้าแบบโทรมันจะละเอียดกว่าได้คำตอบกว่าได้คุยแล้วก็ถามได้ทุกเรื่องก็มีจำกัดนาทีก็แอดไลน์มานะคะ ได้เลยจองคิวไว้นะคะก็จะรอไม่นานนะคะพยายาม run คิว เร่งรีบให้กับทุกๆคนนะคะเพราะว่าทุกคนไม่อยากที่จะรอหรือว่ามีความใจร้อนวุ่นวายใจสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามานะคะพลังงานท่านใดที่ผู้อ่านไพ่เจอไพ่แล้วรู้สึกอึดอัดอะ ก็จะบอกว่ารู้สึกอึดอัดนะมันมีอะไรที่มากกว่านั้นก็ปรึกษาเพิ่มเติมได้เป็น Exclusive Consult นะคะด้านล่างแบบที่3นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิก support ทางช่องก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย เวลาพูดคุยเวลาแชทไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยและจับพลังงานให้ด้วยนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ ทุกคนต้อนรับกับฝนตกยามเช้าๆ อากาศดีๆนะคะ เรามาดูข่าวใหม่ๆ ที่ไม่คาดฝันจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ หลายๆท่านรอข่าวใหม่ๆ ข่าวดีๆ ที่จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คืออะไรนะ เรามาจับพลังงาน เช้าๆกันแบบนี้นะคะ Oracle Card Wisdom ค่ะ จะบอกคุณว่ายังไง ข่าวใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ เร็วๆนี้ Deep Knowing นะคะ การเรียนรู้ที่ Time to go นะคะ การได้ เดินไปสู่เส้นทางของตัวเองนะคะ ใครบางท่านหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังที่จะเดินทางไปไหนหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การได้เดินไปสู่เป้าหมายของตัวเอง จุดหมายของตัวเอง แต่ที่แน่ๆคือการค้นหาตัวเองให้เจอ การเรียนรู้อะไรที่มันลึกซึ้ง การตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับจิตวิญญาณของตัวเอง บางท่านต้องเรียนรู้การตื่นรู้จิตวิญญาณของตัวเองให้มากขึ้น บางท่านจะเริ่มต้นใหม่จะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มากขึ้น เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายของตัวเราเอง เพราะเราไม่รู้หรอกระหว่างทางเป้าหมายนั้นมันจะเจออะไร แต่ถ้าเรามีความรู้ที่หนาแน่น มากๆ มีประสบการณ์ที่เยอะมากๆ ถ้าเราจะต้องเจอ อุปสรรคอะไรข้างหน้า เราจะรู้สึกว่าแก้ปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เหมือนกับว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วอะหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาแล้วอะหรือว่าณเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะมันจะต้องปรับเปลี่ยนแบบนี้นะ เราก็จะมีการใส่ไอเดียไปได้นะคะ ใส่ไอเดียไปได้เริ่มต้นใหม่ใหม่ได้พลิกแพลงได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงาน หรือว่าการเงินของเรานะคะ เรียนรู้อะไรที่มันลึกซึ้ง แล้วก็ทุกอย่างที่มันลึกซึ้ง เผินๆมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าคร่าวๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราได้เรียนรู้ มากๆ แล้วเราซึมซับเข้าไป การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ การเรียนรู้เรียนรู้ได้ตลอดเวลา เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆในทุกๆวัน แต่ละปีผ่านพ้นไปนะคะ เหมือนกับว่ามีการพัฒนาไปเรื่อยๆในทุกๆวันในทุกๆปี ค่ารถก็แพง น้ำมันก็แพง ไอ้นู่นไอ้นี่ก็แพงขึ้น ค่าครองชีพแพงขึ้น เพราะฉะนั้นอนาคตมันจะเป็นยังไงล่ะ มันก็จะยิ่งแพงขึ้นถูกไหมคะ ก็เหมือนเราจะต้องเปลี่ยนเราให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เป็นคนใหม่ อยากที่จะมีงานที่ดี อยากที่จะมีปลดหนี้ปลดสิน เราก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม หาหนทางที่เราจะมีอะไรเสริม จ็อบเสริม ทำนู่นทำนี่เพิ่ม เยอะแยะมากมายตอนนี้นะคะ คนที่อายุเยอะแล้วยังมีงานออนไลน์ทำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบ active ตัวเองให้มากขึ้น ทุกคนน่ะ เหมือนกับว่างานอะไรที่ทำให้เรามีความสุข แล้วเราทำไปได้จนแก่ นะคะทำไปได้จนอายุมากขึ้นเรามีความสุขอะงานมันทำให้เรามีความสุข งานที่เรารักเรามีความสุขเราจะทำได้ตลอดชีวิตทำได้ไปเรื่อยๆเราไม่ได้คิดถึงผลเงินหรือผลอะไรเลย แต่ว่าเงินมันเข้ามา เพราะเรามีความสุขนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ เหมือนกับว่า เหมือนกับโทรศัพท์ถูกไหมคะเหมือนกับโทรศัพท์การพัฒนาตัวเองโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ยังพัฒนาออกรุ่นใหม่ทุกปีทุกปีเลย เราก็เหมือนกันเราก็ต้องพัฒนาตัวเราปีนี้เราเป็นแบบนี้เราได้แบบนี้เราสูญเสียอันนี้ไปแต่ปีหน้าเราจะได้อันนี้วางแผนไว้เราจะได้อันนี้ เราจะได้อันนี้อันนี้นะเราจะวางแผนแบบนี้แต่ละปีเราจะได้อะไรนะคะก็คือวางแผนกำหนดไว้ ก็เหมือนกับ โทรศัพท์ยังออกรุ่นใหม่ๆยังมีการพัฒนานะคะ สีทาเล็บใช่ไหมคะสีทาเล็บเวลาที่เราไปทาเล็บเมื่อก่อนยังไม่มีแบบเจลนะคะเป็นแบบทาเล็บธรรมดาแต่สมัยนี้มีแบบเจลแล้วมีแบบอะไรที่พัฒนาไปเรื่อยถูกไหมคะโลกของเราพัฒนาไปเรื่อยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องพัฒนาเช่นกันแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะคะเรื่องราวของความรักก็เหมือนกันเป็นการเรียนรู้ คนรัก ของเราในทุกๆวันเหมือนกันเพราะยิ่งนานวัน บางทีบางครั้งมันก็ต้องเปลี่ยนไปหรือ energy passion มันหมดลงไปก็มีนะคะต้องเติมความหวานเติมอะไรอยู่เสมอนะคะ ออกไปทำ adventure อะไรแบบนี้ร่วมกันนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะกล้าออกมานะคะจาก comfort zone ของตัวเองแล้วเพื่อที่จะ เริ่มต้นแล้วก็รับข่าวใหม่ๆที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะคะนี่คือ Wisdom Oracle Card ที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าการเรียนรู้การตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองและการเดินตรงไปกับเส้นทางที่ตัวเองต้องการนะคะ และก็ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนนะคะอันดับแรกเลยถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะต้องเดินคนเดียวบางท่านอยู่เป็นโสดมานานแล้วแต่มันก็มีความสุขดีมันไปถึงเป้าหมายและจุดหมายได้ และความรักเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู2ดาบ อย่าลังเลอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนมีความวู่วามเกิดขึ้นขอให้มีเหตุและผลไว้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากนะคะมีบางท่าน Two of Cups พลังงานของคู่รัก Soul Connection หรือว่า Twin Flame ที่รอคอยการกลับมาพบเจอกันนะคะ10ดาบ บางท่านอาจจะมีการแยกห่างจาก Twin Flame ของตัวเองหรือว่าคู่รักของตัวเองนะคะบางท่านสะดุดในเรื่องราวของความรัก เป็นอะไรที่เหมือนต้องสะดุดต้องนิ่งไปกันสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าบางท่านมีการสะดุดนิ่งมาแล้วในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ Queen of Cups ตอนนี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีอารมณ์อ่อนไหวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวของการอึดอัด เซนซิทีฟ บางอย่างภายในจิตใจของตัวเอง หรือมีบางสิ่งบางอย่างให้สะท้อนอารมณ์ถึงตัวตนของคุณเองนะคะ 6 เหรียญ Nine of Cups 6 ดาบ 4 ไม้เท้า The Magician สวยงามจังเลย Six of Cups นะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็มีบ้างค่ะที่มีประเด็นมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่นิ่งๆอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะ control และจัดการไปได้ ใครที่ต่อว่าเราหรือว่าใครที่แบบ พูดลับหลัง หรือว่าพูดอะไรลบๆกับเรา อย่าเก็บมาใส่ใจ นะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจ ทำเป็นไม่ได้ยิน ทำเป็นอะไรไม่สนใจ คืออภัยให้เขากับสิ่งต่างๆนั้นที่เกิดขึ้น เพราะมัน ไม่ได้ทำอะไรให้เรา กับตัวเราโดยตรง ถ้าเราเก็บมาคิดใส่ใจ มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่แล้วก็วิตกกังวลนะคะ ใครพูดอะไรคือปล่อยเขาไปเหอะ เราไม่สามารถที่จะไป หยุดที่เขาจะพูดได้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้พูดต่อหน้าเรา แต่เขาพูดต่อหน้าเรา อันนี้เราก็สามารถที่จะ เคลียร์แล้วก็พูดคุยได้นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน บางท่านอาจจะได้เหมือนกับว่าเดินทางไกลมีอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงาน สมบุกสมบันมาหนักพอสมควรแล้ว เห็นความเป็นการอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้น นะคะ ได้ up level ของตัวเอง ได้ up งาน up ตำแหน่ง แล้วก็ได้ up เงินขึ้นนะคะ ก็คือถ้างานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะ เงินมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นจะได้ให้ขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เพราะความรู้ความสามารถของคุณเอง คุณจะได้พัฒนาตัวเองไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมามากแล้ว คุณเหนื่อย คุณเจออุปสรรคมาอย่างมากมายแล้ว กว่าที่จะได้ตำแหน่งนี้มา กว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี้มานะคะ ได้รับการโปรโมทนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินก็จะเข้ามาด้วย เพราะความสามารถของตัวคุณเองนะคะ เพราะนั้น อาจจะมีคนเข้ามายื่น ไอเดีย ยื่นตำแหน่งหน้าที่อะไรใหม่ๆให้กับคุณ แล้วก็เข้ามา support คุณ แล้วคุณอาจจะลุยไปด้วยความรู้สึกที่ว่า ชอบงานนี้ รักงานนี้ และทำให้เต็มที่ แล้วก็จะได้โปรโมทรับตำแหน่งนั้น แล้วก็ up ตำแหน่งตัวเองขึ้น แล้วก็ได้เงินมากขึ้นนะคะ เป็นด้วยความสามารถของตัวเองเลยนะคะ น่าภูมิใจมากๆ ในส่วนของการเงินอะไรก็อาจจะมี สะดุดหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็สามารถจัดการและ control ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มีสิ่งที่ดีรออยู่นะคะ บางท่านอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าหรือว่าคนเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าหรือว่าอะไรเก่าๆที่กลับมาทำให้คุณได้เซอร์ไพรส์หรือว่าการพบเจอกันอีกครั้งนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือว่าสมัยเก่าๆก็ได้กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าใครเก่าๆกลับมาแล้วยืมเงิน คิดและพิจารณาให้ดีๆนะคะ ว่าคุณจะให้เขายืมหรือเปล่านะ เพราะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะคะ เข้ามายืมเงินเข้ามา ตีสนิทอะไรแบบนี้ก็ระวังให้ดีนะคะ อาจจะมี ใครเก่าๆเข้ามาก็ได้ เพราะว่าเรื่องของเงินเนาะมันก็ไม่เข้าเอาใครออกใคร เพราะฉะนั้นมีสติให้ดีๆนะคะ ห้ามใจอ่อนนะคะ หรือว่าถ้าให้ก็คือก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านของท่านเองว่าจะให้ยืมหรือเปล่าเนาะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ รอคอยการกลับมาพบเจอการ union ของคู่รักที่เป็นคู่ soul connection หรือว่า twin flame หรือว่าพลังงานของคนในอดีตชาตินะคะ ท่านใดที่โสดคุณจะได้พบเจอคู่แท้ที่เป็นคนในอดีตชาติจริงๆ เป็นคู่แห่งความรัก เป็นคู่แห่งบุญบารมีโชคดีที่จะได้เข้ามาสานความสัมพันธ์ จนถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัวกันเลยทีเดียว ขอให้พัฒนาความสัมพันธ์กันไป ใครที่เจอแล้วสะดุดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้กลับมาคุยกันปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ตัดสินใจในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ ใครที่โสดเลย ยังไม่มีคนคุย เปิดใจเปิดโอกาสให้ใครใหม่ๆเข้ามานะคะ ถ้าไม่มีอาจจะต้องแบบ มีเพื่อนแนะนำให้เพื่อนแนะนำหรือว่าเล่นแอป หรือว่าเว็บไซต์เว็บเดทแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนลองดูนะคะ เพราะว่าทุกคนกลัวเรื่องของออนไลน์อยู่แล้วมีสแกมเมอร์มีคนไม่ดีเข้ามา แต่เรามีดุลพินิจวิจารณญาณในการคุยการดูเราก็สามารถทำได้เพราะทุกคนรักแท้ที่เจอเกิดจากออนไลน์มีเยอะแยะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่ เคย เล่าไปแล้ว แล้วก็แชร์ประสบการณ์ไปแล้วนะคะ ในไลฟ์ต่างๆมากมาย หรือว่า Twin Flame ก็ไปไล่ดูวิดีโอได้นะคะ คุณอาจจะพบเจอกับใครที่เขามีพลังงานที่เหมือนกับคุณมากๆ แล้วก็มีความถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ เป็นกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางคู่ที่เป็นคู่ที่แยกจากกัน รอคอยกลับมาได้พบเจอกัน มันยังไม่จบ บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่จบ มันแค่ทิ้งห่างออกไปทำหน้าที่ของกันและกัน แล้วก็รอคอยการกลับมาอีกครั้ง มีเรื่องของความรู้สึกคิดถึงความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนี้ เหมือนกับอาจจะมีใครกำลังวิตกในเรื่องของ การกำลังที่จะทิ้งห่างในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะมีเซนส์มีทรายบางอย่างที่จะรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่จะต้องทิ้งห่างอะไรแบบนี้ ในเรื่องราวของความรัก เพราะฉะนั้นขอให้มองเป็นแง่ดีไปว่าถ้าในช่วงทิ้งห่างเราสามารถที่จะกลับมาโฟกัสกับตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ลุยงานลุยเงินกับสิ่งที่เราจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวกับเราด้วยนะคะ อย่าลืมว่าความรักความสัมพันธ์เราจะต้องแยก ออกและก็ มีเป้าหมายชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวเองด้วยเช่นกัน เขาก็มีเป้าหมายที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆ บางท่านได้เจอหนุ่มใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์เข้ามาจีบนะคะ เป็นคนที่มีเหมือนกับว่าอาจจะทำงานเยอะยุ่งตลอดเดินทางไกลไปตรงนู้นตรงนี้ตลอด หรือว่าเป็นคนที่แตกต่างจากคุณนะคะ เรื่องอายุที่ต่างกัน ต่างชาติที่ต่างกัน วัฒนธรรม ไลฟ์สไตล์แบบนี้ แต่ก็มีอะไรที่ลงตัวที่ได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นถ้าเจอกันแล้วก็ค่อยเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ข่าวใหม่ๆ ที่จะเข้ามาไม่คาดฝัน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ได้สิ่งที่ดีๆได้สิ่งที่ดีๆ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ด้วยความสามารถด้วยพรสวรรค์ของคุณเอง แล้วก็พบเจอคู่ชีวิตที่แต่งงาน เป็นคนในอดีตชาติ เป็น soul connection ของคุณ บางท่านโสดจะได้เจออย่างแน่นอนคนในอดีตชาติที่กลับมาทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเอง และเข้ามา support คุณ เป็นคู่บุญบารมีที่ได้เจอกัน แล้วก็สานความสัมพันธ์ แต่ใครที่สะดุดอะไรหรือมีพลังงาน soul connection หรือว่า twin flame ก็จะได้กลับมา อัปเดตชีวิตของกันและกัน ได้รอคอยการ union กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้ Queen of Cups ก็คือมีอารมณ์อ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะ คุณกำลังดึงดูดคู่ของคุณเข้ามาด้วยนะคะ บางท่านมีเซนส์สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังดึงดูดคนที่คุณ เรียกร้องแล้วว่าที่คุณต้องการเข้ามานะคะ นี่คือข่าวใหม่ๆ ที่ไม่คาดฝัน ที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ trust ค่ะ เชื่อ ว่าคุณจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ เชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เชื่อว่าเราจะต้องแบบ คือถ้าเราเจอความรักความสัมพันธ์แล้ว เราจะต้องเชื่อ ว่าสิ่งที่ใช่มันก็จะใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม จังหวะชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความเท่าเทียม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ต่างคนต่างเชิดชูซึ่งกันและกันนะคะ Opportunity เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ ใครที่ยังโสดนะคะ หรือว่าถ้าคุณมีคนคุยอยู่แล้ว สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เลือกและเฟ้นหา คนที่ใช่จริงๆได้ หรือเหมือนกับว่าคนที่ใช่ที่สุด นะคะ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วคุณจะหยุดอยู่ที่เขาคนเดียวนะคะ เขาก็จะหยุดเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้กันค่ะ ขอสีเขียวและสีส้ม ขอสีเขียวและสีส้มค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งที่มันท้าทายใหม่ๆ เข้ามานะคะ ต้องเดินไปตามเส้นทางนั้น แล้วก็หาโอกาสด้วย แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เหรียญกำลังมาค่ะ เหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เห็นไหมคะ เงินกำลังจะมานะคะ ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ต้องทำงานนะ ต้องประสบความสำเร็จด้วยตัวตนของตัวเอง Success ประสบความสำเร็จ November นะคะ สวยงามมากๆ happiness นะคะ and well-being success แล้วก็ November บางท่านอาจจะได้พบเจอกับใครในช่วง November หรือช่วง Winter นะคะ การประสบความสำเร็จความสุขกำลังเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นข่าวใหม่ๆที่ไม่คาดฝันความสุขของคุณกำลังเข้ามาและเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินด้วยเห็นไหมเอ่ยนะคะ ใครก็อย่างที่บอกว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โปรโมทนะคะ ปลายปีนี้ก็ได้อาจจะได้โปรโมทตำแหน่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา หรือว่าคนที่คุณรู้จักคุ้นเคย คนในอดีตชาติ หรือคนที่มี soul connection ร่วมกันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ จะได้รอคอยการกลับมา union ภายในปีนี้ก็เป็นไปได้นะคะ November เนาะ เพราะฉะนั้นใครโสดอยู่ก็อย่าลืมเปิดโอกาส คุณจะได้พบเจอได้เดทกับเขา ตอนนี้ประเทศก็เปิดแล้วด้วย แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้กับความรู้สึกอบอุ่นเก่าๆกำลังจะกลับมาคุอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่คุณจะจำเขาได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่พบเจอ จะจำเขาได้ และจะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็คุ้นเคยเหมือนได้กลับบ้าน เหมือนคนในครอบครัว มันมีความผูกพันกันมานานแสนนานมากๆเลย เพราะนั้นเจอแล้วก็เรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป step by step ไม่ต้องรีบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน flow เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ถ้าใครยังไม่เจอรอคอยเลยคุณจะได้เจออย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นไว้ ตอนนี้อย่าลืมดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเรื่องหน้าที่การงานการเงินของเราเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ปรึกษาปัญหาหัวใจทางออกชีวิตนะคะ ไม่สบายใจ ต้องการ guideline บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่หนูเจอมันใช่ไหม มันเป็นยังไง หนูจะทำยังไง แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามา เลือกแบบที่ต้องการ 1 2 3 ถ้าปิดรับเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ